Adjectives modify nouns. Modify means to change. The adjectives that you choose will help you better to explain. The adjectives that you choose.
สวัสดีค่ะ พวกเราพิธีกรรายการ
พิธีกรรายการ Period Society ค่ะ
Period Society ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เนยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปัดค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แพรค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ descriptive adjective นะคะอ่า descriptive adjective นะคะ คือคำคุณศัพท์ที่ทำหน้าที่ขยายคำนามค่ะ ก็จะมีคำความคิดเห็น สี รูปร่าง รูปทรง ขนาด วัสดุที่ใช้ทำเชื้อชาติค่ะ
ค่ะ หลักการวางคำคุณศัพท์ในประโยคนะคะ เราสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ การวางคำคุณศัพท์นะคะ ไว้หน้าคำนามนะคะ เพื่อทำหน้าที่ขยายคำนามตัวนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ Tom is a good guy Tom เป็นเด็กผู้ชายที่ดีค่ะ สองนะคะ การวางคำคุณศัพท์ไว้หลัง verb to be และ linking verb นะคะ ตัวอย่างเช่น she is beautiful และ I like red ค่ะ
ค่ะสำหรับหลักการเรียงลำดับ descriptive adjective นะคะ เมื่อจำเป็นต้องใช้ descriptive adjective ค่ะ สามารถเรียงลำดับได้โดยเริ่มจาก
Opinions, size, age, shapes, colors, nationalities และ materials ค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของ Descriptive Adjective นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Period Society แล้ว พวกเราทั้ง สี่ คนขอลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย